อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดุอาและก็ซิกร์หลังละหมาดนะครับ จากเนื้อหาที่เราได้มา
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เป็นแก่นหลักๆ ที่เขาแนะนำให้ทำหลังละหมาดตามข้อมูลนี้ค่ะ
ดีเลยครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่ในข้อมูลเขาเน้นเลยก็คือการกล่าวอิสติฆฟาร
อัสตัฆฟิรุ้ลลอฮฺนะคะ
ใช่ครับ อัสตัฆฟิรุ้ลลอฮ์3ครั้ง ทำไมถึงต้องเริ่มด้วยการขออภัยโทษก่อนเลยล่ะครับ
ก็นับว่าการเริ่มต้นที่ดีนะคะ คือเหมือนการยอมรับว่าเราเองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แม้จะเพิ่งทำอิบาดะห์สำคัญอย่างละหมาดเสร็จไป ก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดหรือแบบว่าใจเราอาจจะวอกแวกไปบ้าง การขออภัยโทษทันทีก็เหมือนเป็นการชำระล้างตัวเอง แสดงความนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ คือรู้ตัวว่าเราอาจจะบกพร่องไปบ้าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ ต่อจากนั้นเนี่ยข้อมูลก็พูดถึงการกล่าวซิกรุลลอฮ์เป็นชุดๆเลยนะครับ มีซุบฮานัลลอฮ์
ค่ะ 33 ครั้ง
อันนี้ก็ 33 ครั้งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็อัลลอฮุอักบัรอันนี้ 34 ครั้ง ทำไมถึงเป็นจำนวนนี้ล่ะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือชุดนี้เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์เป็นการซุบฮานัลลอฮ์ก็คือตัสบีห์ยืนยันความบริสุทธิ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ก็ตัหมีดการสรรเสริญ แล้วก็อัลลอฮุอักบัรตักบีรความยิ่งใหญ่ ส่วนจำนวน 33 33 แล้วก็ 34 เนี่ยนะคะ ก็เป็นแนวทางที่มีรายงานมาจากท่านนบี เพื่อให้มันครบร้อยพอดิบพอดีเลยค่ะ ซึ่งก็ถือว่ามีความประเสริฐมากในการรำลึกถึงอัลลอฮ์หลังละหมาด
อ๋อให้ครบ100นี่เอง การมีจำนวนที่ชัดเจนแบบนี้ผมว่ามันก็ช่วยให้เรามีสมาธิจดจ่อได้ดีขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ช่วยให้เราตั้งใจมากขึ้น
แล้วก็มีอีกอย่างที่สำคัญมากๆที่เขาพูดถึงคืออายะตุลกุรซีอันนี้ทำไมถึงแนะนำเป็นพิเศษเลยครับหลังละหมาด
อ๋อค่ะ อายะตุลกุรซีนี่อยู่ในซูเราะห์ อัลบากอเราะห์นะคะ ถือกันว่าเป็นอายะห์ที่แบบว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในอัลกุรอานเลย เนื้อหาหลักๆเลยก็คือพูดถึงอำนาจของอัลลอฮ์ความรอบรู้ การดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้แบบสมบูรณ์มากๆ
ครับ
การอ่านอายะห์นี้ก็เลยเหมือนกับว่าเรากำลังขอความคุ้มครองโดยตรงจากอำนาจสูงสุดนั้นเลยค่ะ ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าจะได้รับการปกป้องจากสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ
อธิบายได้เห็นภาพเลยครับ เริ่มจากขออภัยโทษ แล้วก็สรรเสริญ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการขอความคุ้มครองผ่านอายะที่ส่งพลังที่สุด
ค่ะ ลำดับดีมากเลยค่ะ
นอกจากนี้ข้อมูลก็ยังบอกอีกนิดหน่อยว่า มีดุอาอื่น ๆ ที่แนะนำด้วย แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดเอาไว้
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเปิดกว้างให้เราสามารถเพิ่มเติมดูอาส่วนตัวหรือดูอาอื่นๆที่เราอยากจะขอหรือที่ทราบว่ามีความประเสริฐตามความต้องการของเราได้เลยหลังจากที่เราได้ทำซิกร์พื้นฐานไปแล้ว
เยี่ยมเลยครับ งั้นถ้าจะให้สรุปจากที่เราคุยกันวันนี้ เนื้อหาหลักๆ จากข้อมูลชุดนี้ก็คือ แนวปฏิบัติหลังละหมาดนี่ จะเน้นไปที่การขออภัยโทษ หรืออิสติฆฟาร
ค่ะ
การสรรเสริญรำลึกถึงอัลลอฮ์ก็คือตัสบีห์ตัหมีด ตักบีร
ใช่ค่ะ 3 อย่างนั้น
แล้วก็การขอความคุ้มครองผ่านอายะตุลกุรซี
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ชวนให้เราคิดต่อ ซึ่งในข้อมูลนี้อาจจะไม่ได้ลงลึกไว้ก็คือว่า ลองคิดดูว่าถ้าเราปฏิบัติสิ่งเหล่านี้จริง ๆ นะคะ แบบสม่ำเสมอเลย ด้วยความเข้าใจด้วยความรู้สึกจริง ๆ หลังละหมาดทุกครั้ง มันจะส่งผลยังไงต่อจิตใจต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราในระยะยาวบ้าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสงบในใจที่อาจจะเพิ่มขึ้น หรือความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ที่มันลึกซึ้งกว่าเดิม
ครับ
หรือแม้แต่ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัยที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของพระองค์ อันนี้เป็นสิ่งที่ แต่ละคนอาจจะต้องไป สัมผัสไปค้นพบด้วยตัวเองจากการปฏิบัติจริงค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับชวนให้กลับไปใคร่ครวญต่อจริงๆว่า ผลของการปฏิบัติมันจะส่งผลต่อเรายังไงบ้าง
ใช่แล้วค่ะ